เดี๋ยวค่ะดูนี่ นี่ฐานบั้งไฟอยู่ไกลๆคุณยายนี่ นี่ เนี่ย กรรมการกำลังขึ้นไป ฐานบั้งไฟนี่ค่ะนี่ เนี่ย ชัดค่ะชัดค่ะ นะ นี่ฐานบั้งไฟ แต่คุณยายก็ต้องถอยออกไป อีกนะคะเพราะว่า จะไม่กล้าอยู่ไกล ดูค่ะ ผู้คนก็จะมาเยอะมากนะคะมาดูบั้งไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ เยอะมากค่ะ นู่นน่ะ เยอะค่ะ โอ้เดี๋ยวคุณยายจะไปหลบอยู่ตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้เย็นนี่เนาะ ตรงนั้นก็คนเยอะ อันนี้ก็ใกล้ นี่ ฐานบั้งไฟตรงนี้ ใกล้
คุยกันครับคุยกัน
คุณยายก็ต้องออกไป กลับออกไปอยู่ฝั่งโน้นแล้ว คุณยายจะเก็บตรงฐานบั้งไฟให้ดูนะคะบั้งไฟ โหร้อนมาก
โอ้มาตอนที่หน้ามีคนสูบยามันก็เหม็นคักแต่เนาะมาพอเลย พอแล้วเลย
ดูนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีผู้คนมาเยอะ มีที่นั่งเยอะนะคะ ข้างล่างนี่
ควนตรวจตรวจเลย ไปสูบน้ำเพิ่นนั่นบอกว่า
น่ะในเต็นท์น่ะแต่เต็มเลยนะคะ ในเต็นท์น่ะ
โอ้ยอะไรบ้างเนี่ยพี่น้องแล้ว ก็แล้วนะไม่หยัง
โอ้ยกล้องไม่ดี ร้อนก็ร้อน กล้องคุณยายก็จะบูบาบบูบาบนะ กินส้มตำ จะเป็นประเพณีบั้งไฟ ผู้คนก็เลยมาเยอะค่ะ เต็มเลยเนี่ยตรงนี้เป็นทุ่งนานะคะ แต่ว่ากางเต็นท์กันหมดเลย
ฟังท่านนั่นก็ถูแล้วยกมือบายบายแล้ว
นู่นนะกางเต็นท์เนี่ย คนเต็มทุกเต็นท์เลยนะคะ ข้างล่างนี่ คุณยายพาเบิ่งค่ะ พาเบิ่งบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ เมืองยโสธรแต่ตรงนี้ไม่ใช่เมืองยโสธรนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านนาซึมค่ะ อ๋อจะเริ่มแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะ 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 นั่น นั่น นั่นนะจะเริ่มแล้วนะ นั่น นี่ เริ่มแล้วนะเดี๋ยวคุณยายต้องหลบก่อนนะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแล้วเหรอแล้วเหรอแล้วเหรอ แล้วเหรอแล้วเหรอใช่แล้วเหรอ <laughs> ใช่แล้วเหรอ
บ่ทันได้เบาดี
ไม่ใช่แล้วเหรอ
นะ เราก็จะได้เบา
ใช่แล้วเหรอ
คิดว่า
ฮะใช่แล้วเหรอ นู่นนะ นู่นนะคะกำลังจะเตรียมแล้ว กำลังแล้วนะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ พูดนะแม่ค้าขายส้มตำ ขายดีดี
ต่อสายอะไรกันลงมาปล่อยออก เดินไหลบ้าง
พูดนะ ส้มตำเพิ่นเด้อค่ะนั่นส้มตำครกใหญ่ใหญ่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆเป็นตาแซ่บคักบัดนี้
ป้า
พูดนะ
อย่างเดียวบ่แม่ ตำปลา50
พูดนะ
เอาบานนั่นเอาซ้อนมาเนี่ย
นั่น เป็นตาแซ่บคัก
ซ่อมเบิดแม่
นะ
หมดเอาซ้อน
ในงานเฮานะคะมีทุกอย่างให้กินค่ะ อู้นเพื่อน ฐานบั้งไฟเห็นไหมคะสีเขียวสีฟ้านั่นสีฟ้าฟ้านั่นนะคะนั่นนั่น
ต่างคนจะ
นั่น นั่น
ต่างคนกับต่างย่าน
สีฟ้าฟ้านั่น โอ้บรรยากาศผู้คนมาในงานค่ะ เยอะมากเลย
50
สวยงามงามจงโชคดี
3 2 1 ไป
ใส่แล้วบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ ใส่ใส่ใส่อู้ยบ่เห็นเลย ขึ้นสูงคัก ขึ้นสูงคัก บ่เห็นเลย <laughs> เห็นแต่ตอนขึ้นที่แรก เอาอยู่ใส่ละคือบ่เห็น เออเห็นแต่ตอนขึ้นที่แรก บ่เห็นเลย
ลามไปลูก
โอ้
ลามไป
ย
ไว้
ตุ๊ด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 เอารถ <laughs> ไปแล้วจุดแล้วก็สิกลับค่ะ นั่น โอ้แต่พี่น้องเด้อ หลายคักหลายคักหลายคักหลายเนี่ย หลาย นั่น คือย้อนแสงแท้เนาะ บั้งไฟก็มองบ่เห็น คนก็สิกลับรถก็สิกลับบ้านนี่ เป็นวุ่นวุ่นเลยค่ะ เป็นวุ่นวุ่นเลยค่ะ
ขอไฟเปิดหน่อย เอียงหัว
บ่เห็นบ่เห็นเห็นแต่ขี้ฟ้า เห็นแต่ขี้ฟ้าแมบแมบ ฟ้าขึ้น <laughs> เห็นแต่ขึ้นที่แรกค่ะ ชมไปเรื่อยๆค่ะชมไปเรื่อยๆ ไปค่ะ พากลับพากลับโอ้ยไปเด้อ ไปเด้อ
ต่อไป
ขนม <laughs> ขนมมันนะคะ บ่โอ้ย
กำลังสิรุดจากก้อนดำมาเป็นตัวแก้นะครับเป็นบอกให้ทิ้งทั้งหัวนะครับ นี่ทิ้งทั้งหัวนะครับ นี่ปังงางปังงางลงมานี่ กำลังได้ 245นะครับ
ฟัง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 ค่ะบั้งไฟเพิ่งลงบั้งไฟกำลังสิลงค่ะขึ้นสูงคักหลาย
โอ้เป็นบังไฟ
บั้งไฟขึ้นสูงขึ้นสูง
เผาหน่อยนะครับน้ำหนักหนึ่งหัวเลยนะ
นั่นของกินของกินเนี่ยมีเยอะแยะไป
ในกลุ่มป่าขาว
ไปแน่ไปแน่ขอทางแน่เขาเจ้ากำลังเบิ่งบั้งไฟ
หันมาเบิ้งเลยครับให้ความสนใจนั่นนะครับ
ปุ่นบั้งไฟห้องก็ลง
หันมาเบิ้งนะครับหันมาเบิ้งท่าน
บั้งไฟห้องก็ลง
หันมาให้ความสนใจ
เออ บั้งไฟลง
ตอนนี้กำลังได้80นะครับ
เห็นบ่ได้โดนคักขึ้นโดนคักขึ้นสูงคักเนาะ
ให้ความสนใจนะครับ เลย
เงือดบ่เงือด บั้งไฟเพิ่งลงค่ะ ตั้งโดนตั้งนาน สิลงมา โอ้ย ไก่ทอดหรือนก แสงชัย ไก่น้อยทอด เออจะแซ่บแท้ จะแซ่บแท้นะ
เป็นก้อนล้วนๆนะครับ
จักบาท เอา50 บาทค่ะ ซื้ออันนี้ไก่ทอดไปกินค่ะ ไก่ทอด อลังการงานบุญบั้งไฟ งานบุญบั้งไฟก็มีของกินเล่นหลายๆหลายๆอันหลายๆอย่าง เออ โอ้ยคันห่มมันหับบ่ได้ตัวจังว่ามันเป็นแนวนี้เหยียบลง <laughs> มันหัก พู้นน่ะ โอ้ยแดด มืดมืดมืด ภาพ <laughs> บ่ได้เรื่องเนาะแต่ว่าอยากเก็บภาพ
สวัสดีค่ะคุณป้า
เด้อค่ะคุณนะคน คุณยายก็สิพากลับแล้ว เบิ่งภาพบรรยากาศก่อนนะคะ จะรอดู <laughs> ว่าจะรอดูบั้งไฟอีกบั้งหนึ่งสิแม่นบ่ อยู่ได้บ่ล่ะ ข้างในแน่น นู่น เขาไปเส้นน่ะนู่นน่ะตรงนั้นน่ะที่คุณยายไปเมื่อกี้เนี่ย แน่นมากคนแน่นเยอะร้อนมากสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไป ทนได้ไหมความร้อน นั่นนะคะไปค่ะเดิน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  โอ้โห โหเสียวมากเลย เอาเหล้าเอาเบียร์ไปกินก็มีนะคะ คนเมาก็มี มีหลายอย่างหลายแบบนะในงานนี้นะ มีคนเมาก็มี ต้องทำใจค่ะ ทำใจค่ะ จะเป็นบั้งสุดท้ายแล้วนะคะคุณยายสรุปให้ดูจะถึงบั้งสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะบ้านคุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ พาชมบั้งไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านนาซึมค่ะจังหวัดยโสธรนะคะอำเภอกุดชุมนะคะ บ้านคุณยายเองค่ะ บ้านคุณยาย วันนี้ออกมาเก็บภาพทั้งตอนกลางวันและก็ตอนเย็น ตอนกลางวันไม่ไหวสู้ไม่ไหวแดดร้อนตอนเย็นนะคะเนี่ย บั้งไฟจนถึงยัน5 โมงเย็น6 โมงเย็นพอดีเลยคุณยายก็เลยกลับมาเก็บภาพบรรยากาศอีก บั้งไฟนี่ไม่ได้เลือกใครนะคะบั้งไฟนะ ชอบกันหมดนะคะ <laughs> แต่พระท่านยังมาชมบั้งไฟเลยนะคะพระท่านก็ยังมานะคะ เห็นไหม ชมบั้งไฟประเพณีบุญบั้งไฟเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอีกใกล้ๆบ้านคุณยาย นู่นค่ะกำลังลงมาแล้วจะเป็นบั้งสุดท้ายแล้ว ลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นบั้งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชม มาให้กำลังใจบ้านคุณยาย คุณยายพามาดูมาชมค่ะ นานๆจะได้เห็นนะคะบุญบั้งไฟ
ลูกหลานทีมงานซุปเปอร์ท็อป รวมกับท่านสบตผู้สัตย์จุลธรรม ผู้ให้การสนับสนุน นำบั้งไฟ บั้งนี้ เข้าร่วมสืบสานเข้าร่วมแข่งขันในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องทางบ้านนาซึมประจำปี67
นั่นเห็นไหมคะบ้านนาซึมนะคะบ้านนาซึม บังสุดท้ายท้ายสุด
เที่ยง30ขอให้ผ่านมาขอผ่านเลย
ฟังค่ะ ฟังนะคะ สาธุ สาธุ แล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ จับตาให้ดีนะคะ บั้งสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะ ดูนะคะ จับตาให้ดูค่ะ จับตาดูให้ดีค่ะ <laughs> ไม่ใช่ให้ดู ดูให้ดีค่ะ นะลงไปแล้วลงไปแล้ว ถ้าลงไปเนี่ย ก็คือจะใช่แล้วนะคะ จะจุดแล้ว ขอให้ขึ้น บังสุดท้าย เป็นไงคะ เป็นไงคะ โอ้โห ตามไม่ทันเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห บังสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห มองไม่ทันตามไม่ทันเลย โอ้โห ดูควัน ออกตัวช้า ออกตัวช้านะ บังนี้อ่ะ บังสุดท้าย ดูควันเลยค่ะ ขโมงเลย โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ จบแล้ว บั้งไฟก็คือบั้งสุดท้ายแล้วนะคะ คนก็ทยอยกลับกันหมดแล้ว ยังไม่หมดนะคะ แต่นู่น เก็บของ นู่น พ่อค้าแม่ค้าแม่ขาย กำลังเก็บของกันค่ะ ขึ้นรถ เป็นภาพสุดท้ายแล้ว แล้วก็บั้งสุดท้ายด้วยบั้งไฟ บรรยากาศ โอ้ ฟังค่ะ ฟัง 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 โอเคค่ะ ภาพบรรยากาศบ้านคุณยาย สนุกสนุกค่ะ บ๊ายบาย เจอกันไลฟ์หน้าคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ จบแล้ว ปิดแล้ว บั้งไฟเราปิดแล้วนะคะ เหลือแต่ห่านแล้ว เหลือแต่ห่าน <laughs> ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เทศกาลสงกรานต์ มีความสุขทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ